จ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้า รับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้า มื้อนี้อุณหภูมิอยู่เยอรมนีนะคะ เพื่อนๆ จะมีลมแล้วก็มีฝนนิดนึงนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิยังบ่ทันติดลบเนาะค่ะ มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆ มาเลาะป่าปั่นจักรยานสูบโอโซนของธรรมชาติเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เลาะเบิ่งเห็ดเดือนตุลาคมนะคะ เพื่อนๆ คลิปอาจจะบ่ตรงมื้อเด้อจ้ะเพื่อนๆ ไปปลายเดือนเนาะจ้ะ เดือน 10 ภาษาบ้านเฮาเนาะ นี่จ้ะ เป็นครึ้มๆ มืดๆ อยู่จ้ะ แต่ว่าน้ำอยู่บ้านน้ำกะ อุ้ย เพื่อนๆ จ้ะ มาพร้อมกะต่าจ้ะมื้อนี้ ได้หลายได้หน่อยกะจั่งเบิ่ง มาเบิ่งในคลิปจ้ะเพื่อนๆ บ่คิดบ่ฝันนะคะว่าเจ้าของสิได้เก็บเห็ดจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นจ้ะ อือหือ เป็นเห็ดผึ้งเนาะจ้ะเพื่อนๆ ปกติแล้วถ้าน้ำอยู่บ้านเนาะจ้ะ จ้า ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาจ้ะ หวาย น่ารักจังเลยนะเพื่อนๆ มีกบด้วยจ้ะ น้ำมันมักธรรมชาติเด้อจ้ะเพื่อนๆ มักถ่ายรูปธรรมชาติแล้วก็มักเก็บเห็ดนะคะ เป็นอีกหนึ่งทิปที่น้ำเว้าบ่อยๆ เนาะจ้ะ มักผ่อนคลายเนาะค่ะ ว้าว เพื่อนๆ จ้ะ นี่ค่ะ Amazing เยอรมนีจ้ะ เป็นคำเว้าบ่อยๆ เนาะจ้ะเพื่อนๆ ดอกตะปูอยู่จ้ะ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาจ้า นู้นน้ำบึงน้ำไปได้จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ อันนั้นแม่นปะจ้ะ ดำๆ นะคะ สายตาบ่ค่อยจะไอ้นี่แล้วจ้ะ อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเกาลัด แต่เพิ่นอ่านไหว้แล้วจ้ะ เพื่อนๆ จอดจักรยานเมื่อกี้เนาะจ้ะ น้ำได้เก็บอันแฮกเสือจ้ะ แต่ฟ้าวนะคะ เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพุ้นจ้ะ เห็ดผึ้ง ป๊าด อีแม่ อีแม่อีพ่อ เทวดาเจ้าขาได้ไหมนี่ โอ้ย จ้า เกิดแต่ยามใดเนาะจ้ะ น่วมแล้วจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ มาเจอตอนเพิ่นชราเนาะจ้ะเพื่อนๆ ดอกเพิ่นนุ่มแล้วจ้ะ เบิ่งจ้ะเพื่อนๆ น้ำมาบ่ทันเนาะค่ะ ของมันเกิดอยู่นำป่าเนาะจ้ะ เบิ่ง โอ้ยเนาะ เพิ่นจะดอกหนึ่งเพื่อนๆ จ้ะ เป็นตาเสียดายจ้า แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เลาะเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ